คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะ ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะ เพื่อนๆวันนี้นะไก่โอ๊กก็มาพร้อมกับเกม Fortune Rabbit นะ หรือเกมกระต่ายแห่งโชคลาภของค่าย PG วันนี้จะพามาเกมสายโดดนะ พกทุนมา 200 บาท เดี๋ยวมาดูกันว่าทุน 200 นี้จะรุ่งหรือจะร่วงนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เริ่มต้นที่เบ็ด5ก่อนละกันนะ เช็คการจ่ายของเกม โอ้โห เช็คการจ่ายทีไร มา big win ทุกที กดทีเดียวนะ เงินรางวัลก้อนโต100 บาท โอ้โห ดีงามพระราม8เดี๋ยวไปกันต่อนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เก๋โอกันด้วยเด้อ สำหรับเกม Fortune Rabbit แล้วเพื่อนๆ มันก็จะเป็นเกมสายโดดคล้ายๆกับเกมหนูเกมวัวเกมเสือนะโดดหรือเปล่า โอ้โห ไม่โดด ถ้ากระต่ายมันโดดนะ มันก็จะเข้าฟรีเกมให้เรานะ เฮ้ย อหย่างวะ ถ้าไอแผ่นทองๆนะเพื่อน5แผ่นขึ้นไปนะมันถึงจะได้เงินนะ ยังไงโดดหรือเปล่า เรียบร้อย โอ้โห โดดแรกของเราเบ็ด5นะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน แตกหรือเปล่า แผ่นทองต้องครบ5แผ่นนะเพื่อน5แผ่นขึ้นไปนะ ถึงจะสะสมเงินรางวัล เขาว่ากันว่านะ ถ้าได้แผ่นทองเต็มทุกช่องมันจะคูณ 5,000 นะ อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ เกโอก็ไม่เคยได้ เพื่อนๆคนไหนเคยได้นะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ เอามาโชว์หน่อยนะ เกโออยากจะรู้มันแจกจริงหรือเปล่า สุดท้ายยังไง 2.50 บาท กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่1ใบ2บาท50 2บาท50รัวๆนะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยเพื่อนๆได้มา70 บาท ยังไม่แตกนะ มาเดี๋ยวขยับไปที่เบ็ด10เลยละกัน เดี๋ยววันนี้เกลจะเล่นไล่เบ็ดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ทุน200จะรอดหรือเปล่า โอ้โห ไม่คืนเลยนะ ดูดเอาเรียบร้อย ติดแผ่น 1,000 มาด้วย เอาสิ เข้าฟรีไม่แตกใช่ไหม ได้ไปเท่าไหร่จ๊ะ เงินรางวัล super mega 1,100 กับอีก60 บาท โอ้โห ติดตัว 1,000 มา1แผ่นนะ แผ่นทองของเรา มา ตอนนี้จากทุนเติมแรกมา200 บวกมา1,000 กว่าแล้วเด้อ เฮ้ย เฮ้ย โดดหรือเปล่า โดดไหม โอ้โห หลอกให้อยากแล้วก็จากไป เฮ้ยเฮ้ยโดดหรือเปล่า ไม่โดดจะขยับ bet เพิ่มแล้วนะโอ้โหมันยังไม่โดดอีกนะเพื่อนๆ เหมือนมันกำลังจะมานะ วัดใจ bet 50ไปเลย โดดหรือเปล่าเอ้ย โดดไหมเป็น50นะเพื่อนโดดหรือเปล่าเรียบร้อยโอ้ย เอาแล้วไงโอ้โห จังหวะมันได้นะเพื่อนๆมันทำท่าเหมือนจะโดด2ที3ทีแล้วไก่อกยัด bet 50เลยทุนพันนะเมื่อกี้ เรียบร้อยโอ้โห25รัวๆ มา ขอแพงๆขอแพงๆโอ้โห250มา2แผ่นนะโอเค นี่เป็น50นะเพื่อนโอ้โห500ไม่ได้นะ2หมุนสุดท้าย โอ้ยตายสุดท้าย ตาย โอ้โหฟรีเกม bet 50ได้มา725บาท อะไรวะเนี่ย โอ้โหหัวจะปวดนะเพื่อนๆโดดไหมช็อตแก้ตัวหรือเปล่าเรียบร้อยโอ้โหโดด2ครั้งซ้อนนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันรอบนี้ขอ 5,000 5,000 5,000 รัวๆ มาขอ5ติด 5,000 มาสักรอบนะก็ยังดีนะเพื่อนๆ ยังไงวะเนี่ยไหลทิ้งไหลขว้างนะไม่เข้าเลยสักดอก อุ้ยเกือบเต็มขาด2ช่องอุ้ยอะไรวะเนี่ย อู้เสียดายนะสงสัยดวงยังไม่ถึงนะเพื่อนๆเอ้า 2,500 มาจ้า โอเคมาหมุนสุดท้ายแถมหรือเปล่าขอ 5,000 สักช็อต มาไหมโอ้โหไม่มา ได้ไปเท่าไหร่จ้า โอ้ตอนนี้เงินรางวัล super mega แล้วนะ จบที่เท่าไหร่ โอ้จบไปที่ 5,100 กับอีก25 บาท อย่างนี้หน่อยนะค่อยสมกับ bet 50นะเพื่อนๆโอ้โหโดดรอบแรกไม่แตกมาแตกรอบ2มาเดี๋ยวไปกันต่ออีกสักนิดสักหน่อยละกันนะขยับไปที่ bet 100เลย ลองดูเปิดไป10หมุน auto นะจ๊ะ จากทุนเติมแรก200นะเพื่อนเอ้าเต็มจอเสียดายนะเป็นประทัดตัวถูก เฮ้ย bet 100นะ bet 100โดดไหมเรียบร้อยอุ้ย วันนี้ดวงดีจัดนะเพื่อนๆบอกเลย โดดทุก bet จ้า แตกหรือเปล่านี่ไม่รู้นะต้องมาลุ้นพร้อมๆกันโอ้โห 5,000 ไม่ได้ พอจะได้50 50โหรอบนี้ถ้าจะเกลือนะ มาขอ 5,000 สักแผ่นหน่อยเร็ว โอ้โห สุดท้าย ฮัลโหล โอ้โห 5,000 แต่ไม่ได้ ได้มา250นะเพื่อนๆเมื่อกี้ ไม่แตกไม่แจกไม่จ่ายยังไงวะเนี่ย โอ้ย ปัดเศษอีกสักนิดสักหน่อยละกัน อุ้ย เอ้า ดูผิดนะ นึกว่า500เป็น50โอ้ ดีใจหมด โอ้ เสียดายนะเพื่อนๆ เมื่อกี้เข้าฟรีเบ็ดร้อยไม่แตกไม่แจกไม่จ่าย โดนไหม โดดหรือเปล่า เรียบร้อย หูโดดบ่อยๆ ไม่ใช่ว่าจะแตกนะ เข้าดีจังตังไม่จ่ายนะ ดูซิดูมันทำ พอ 5,000 มานี่ไม่จ่าย โอ้โห โอ้โห อุ้ย เรียบร้อย อุ้ย ดอกนี้ได้ไปเท่าไหร่ โอ้โห 5,000 2แผ่น อุ้ย บวกมา10,000กว่า เอาแล้วไง โอ้โห คิดว่าไม่แตก อุ้ย สุดจัด แล้วก็เรียบร้อยไป กว่าจะแตกนะ โดดแล้วโดดอีก โดดจนเดี้ยง ได้ไปเท่าไหร่จ้า เงินรางวัล super mega 13,800 กับอีก 50 บาท โอ้โห กว่าจะแตกได้นะเพื่อนโดดแล้วโดดอีกนะ จากทุนเติมแรกมา 200 ตอนนี้ได้มาอยู่ที่ 19,700 กับอีก 75 บาท พอนะจ๊ะ พอไม่อยากจะเล่นต่อแล้วนะ เดี๋ยวโดนมันดูดคืนนะ เกมนี้ไม่น่าไว้วางใจได้แล้วต้องพอนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะ ไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะ เพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกลกันด้วยเด้อ สำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกดให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้เกลต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ